สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีนะคะในการปลูกดอก อ่า รู้ไหมคะว่าดอกอะไร ดอกบานชื่นนะคะนี่เป็นพุ่มๆนะคะ เป็นชั้นๆเลยนะคะ สวยงดงามมากเลยนะคะอ่าก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ คุณสมพงษ์สิงห์ทองนี้เป็นพี่ชายของคุณสุนิพาสิงห์ทองนะคะ หรือในช่องของ YouTube สุนิพาสิงห์ทองนะคะ เปิดอยู่สองช่องนะคะ ให้กับแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านได้ติดตามชมพี่ชายที่แสนดีพี่กุ้งนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือเราจะมาพูดถึงเรื่องเออดอกบานชื่นนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นออกสีส้มนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นกลีบๆนะคะ เป็นซ้อนๆกันแล้วนะคะ นี่นะคะ ปลูกในกระถางนะคะ อยู่ที่บริเวณหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้านคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้แฟนคลับนะคะ มาดูความสวยงามนะคะ น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากดอกบานชื่นนะคะ เขาจะมีหลายรูปทรงลักษณะนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ จะไม่จะไม่ได้เป็นซ้อนนะคะ นี่เห็นไหม เขาจะเป็นใบลีลีสวยนะคะ ตรงกลางก็จะมีเกสรดอกไม้นะคะ สีเหลืองนะคะ ตรงเกสรนี่แหละค่ะ เขาจะมีเมล็ดนะคะ ในการที่เราจะมาเพาะนะคะ มาเพาะเพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ เขาจะมาหลากหลายสีนะคะ เดี๋ยวเราลองมานับสีดูนะคะ แฟนคลับนะเริ่มแรกเลยนะคะ นี่คือสีออกส้ม สีส้มนะคะ ผสมเกสรสีเหลืองเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นดอกช้อนกันนะคะ ซ้อนกันนะคะ แล้วก็เป็นดอกชมพูเห็นไหมคะ แฟนคลับ ว้าว ชมพูนะคะ นี่ก็ชมพูเข้มนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เข้ามาติดตามนะคะ รับชมหรือกดแชร์ ซับสไครบ์ในนามช่องของคุณสมพงษ์สิงห์ทองด้วยนะจ๊ะ เป็นพี่ชายของคุณสุนิพาสิงห์ทองนี่ก็ มีแฟนคลับในช่องของ YouTube เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็เปิดช่องให้กับพี่ชายนะคะ ในการที่เราจะลงสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ของสวยของงามนะคะ นี่ก็คือ ดอกไม้ที่กำลังที่จะ ออกดอกอีกทีนึงนะคะ ดูสิคะ เขาจะออกตลอดเลยนะคะ แฟนคลับ แล้วเขาก็ อ่าอันนี้จะให้แฟนคลับได้ดูตรงนี้นะ นี่นี่นี่เห็นก้านของเขาไหมคะนี่ อ่าก้านเขาจะยาวๆนะ อันนี้คือจะออกจากออกจากใบนะคะ จากนั้นมาเขาก็จะสูงแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีก้านยาวเลยนะคะ นี่ก้านยาวมาถึงนี่ก็จะเป็นดอกอย่างนี้เลยนะคะ ดอกบานชื่นนี่สีแดงนะคะ สดใสมากนะคะ นี่สีแดงนะคะ คือธรรมชาติของต้นไม้นี่นะคะ ธรรมชาติจริงๆนะคะ แฟนคลับไม่ต้องไปตกแต่งปรุงแต่งอะไรมากมายนะคะ เขาจะสวยด้วยสีสันนะคะ เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะดูสิคะแฟนคลับสวยมากนี่นี่ตรงนี้กำลังเริ่มออกนะคะแฟนคลับนี่นี่นี่เห็นไหมอันนี้อันอันนี้ก็จะเป็นซ้อนด้วยนะคะนี่เห็นไหม ซ้อนบางทีจะเป็นสิบซ้อนเลยนะคะแฟนคลับอันนี้ สวยงดงามนะคะ ปลูกก็ง่ายนะคะแฟนคลับก็คือเราก็รอนะคะรอจนกว่านะคะเขาจะบานอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่เกินอีกสองอาทิตย์นะคะหรือสามอาทิตย์นะคะเขาก็จะดำนะคะเขาก็จะแห้งโรยไปแล้วก็เราเอาเมล็ดเขาตรงนี้นะคะแฟนคลับ เอาไปผึ่งแดดหน่อยนะคะแล้วจากนั้นมานะคะผึ่งแดดสักแดดจัดๆสักหนึ่งวันก่อนนะคะแฟนคลับจากนั้นมาเราก็ขุดร่องนะคะ หรือเป็นกระถางแบบนี้เดี๋ยวพี่กุ้งจะก่ออิฐอย่างนี้ค่ะอิฐแดงเห็นไหมคะ นี่ก่ออิฐแดงแบบนี้นะคะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ากว้างอยู่ประมาณเกือบอ่า ประมาณสิบ สิบนิ้วเลยนะคะความกว้างแล้วก็ความยาวนี่ลึกแล้วแต่เรานะคะความยาวนะคะเพื่อที่จะให้เขาอยู่ได้ยาวนะคะเป็นของเขาโดยตรงนะคะดอกบานชื่นนะคะ คือเรานี่เห็นไหมคะนี่ว้าวเห็นไหมคะนี่เป็นซ้อนกันสวยงามมากเลยนะคะมีทั้งสีชมพูสีแดงสีบานเย็นนะคะสีขาวก็มีนะคะเดี๋ยวเราขยับมาดูเห็นไหมคะ ดูสิคะ แล้วก็บ้านพี่บ้านคุณสมพงษ์สิงห์ทองนี่ก็เป็นแบบธรรมชาติเป็นบ้านสวนนะคะนี่ ก็ให้มาดูนะคะคนไหนสนใจในการปลูกนะคะไม่ยากนะคะ ก็คือเราก็ ก่ออิฐแดงขึ้นมาอย่างนี้นะคะนี่ เนี่ยค่ะจะให้ดูก่อนนี่เห็นไหมก่ออิฐแดงนะคะ ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะอย่างนี้เลยค่ะนี่ นะคะจากนั้นมาเราก็ซื้อดินนะคะพวกดินร่วนหรือดินตามที่เขาขายต้นไม้นะคะ ก็ซื้อมาสักสิบถุงนะคะเจ็ดถุงร้อยก็ซื้อมาสักสองร้อยบาทนะคะแล้วก็ใส่ขี้วัวขี้ควายลงไปนะคะจากนั้นเราก็เอาเมล็ด ที่เขาแห้งแล้วก็ดำแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนานแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะอันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วนะคะเนี่ยค่ะเราเดี๋ยวให้เขาดำให้เขาแห้งดีๆนะเราก็ค่อยเอาไปตากแดดนะคะสักวันหนึ่งนะคะจากนั้นมาเราก็แค่เอาเมล็ดเขาโรยอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปชำไม่ต้องไปปักไม่ต้องไปขุดร่องนะคะ แค่เราโรยอย่างเดียวแล้วก็หมั่นรดน้ำเช้าเย็นนะคะแล้วก็เขาชอบแสงแดดนะคะ ดอกบานชื่นเขาเขาชอบแสงแดดเขาเขาชอบธรรมชาตินะคะนี่ ธรรมชาติจริงๆนะ นี่มีต้นเต่าทองด้วยนะคะแฟนคลับดู ไหนดิเต่าทองนี่ มีเต่าทองด้วยนะคะเห็นไหมคะเต่าทองเห็นไหมคะนี่คือธรรมชาตินะคะ เราต้องอยู่แบบธรรมชาติและความสิ่งสวยงามนะคะชีวิตเราก็จะยั่งยืนนะคะสุขกายสุขใจนะคะ มีทั้งสีแดงสีชมพูสีโอรสสีม่วงสีขาวสีเขียวโอ้โหหลากสีเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นี่กำลังที่จะออกอีก เห็นไหมคะแล้วใบเขานี่หนาพุ่มดีนะคะนี่สีขาวเห็นไหมคะว้าวดูสีขาวสิคะ อันนี้แต่แต่ไม่ใช่เป็นซ้อนนะคะนี่เป็นเดียวๆเลยค่ะเป็นลีลีนะคะสวยนะคะตรงกลางก็เป็นเกสรเห็นไหมคะให้เห็นความใกล้ชิดเลยนะคะ นี่นะคะเขาจะหลากหลายนะคะไม่ไม่จำเจนะคะแล้วก็ใบของเขาก็จะหนาพุ่มสวยมากนะคะนี่พร้อมพร้อมที่จะออกดอกอีกแล้วค่ะเนาะ ดูสิคะบานสะพรั่งเลยนะคะ นี่ซ้อนกันก็สวยนะคะโอ้โหดูสิคะ นี่งามมากเลยค่ะ สวยงดงามนะคะ แล้วก็ขยับมาหน่อยนะคะนี่คือแปลงปลูกผักนะคะของคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะเราก็จะปลูกกล้วยนะคะแล้วก็ปลูกใบเตยนะคะนี่ใบเตย นะคะปลูกแล้วก็หมั่นรดน้ำบ่อยๆนะคะเตยนี่เขาเป็นต้นไม้ที่สมุนไพรดีมากๆนะคะ พวก ละลายเกี่ยวกับพวกไขมันด้วยนะคะต้มรับประทานทุกวันเนี่ยจะดีมากนะคะใบเตยนะคะ แล้วก็รักษาตับไตไส้พุงดีมากๆนะคะต้มกินทุกวันได้ยิ่งดีนะคะใบเตยนะคะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็จะคุณสมพงษ์ก็จะทำเป็น จะปลูกผักชีนะคะ เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับในการบอกอีกทีนึงปลูกผักชีนะคะส่วนนี้คือต้นกล้วยนะคะดูที่ค่ะหน่อกล้วยต้นเล็กๆเกิดแล้วนะคะแฟนคลับดู นี่คือบ้านสวนคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะเป็นพี่ชายสุนิพาสิงห์ทองคนไหนเข้าไปติดตามรับชมในช่องของ YouTube ก็คือสุนิพาสิงห์ทองด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นช่องของคุณสมพงษ์สิงห์ทองเป็นพี่ชายนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือจะปลูก จะปลูก ผักกินนะคะแฟนคลับช่วงนี้ช่วงนี้ผักแพงมากเลยนะคะ เราก็มาปลูกผักนะคะอยู่แบบจนๆจะไม่มีคำว่าจนนะคะอยู่แบบรวยๆจะไม่มีคำว่ารวยนะคะ นี่ก็ปลูก กล้วยนะคะกินกล้วยก็เป็นยาชนิดหนึ่งยาอายุวัฒนะนะคะดูสิคะแฟนคลับให้มาดูต้นไม้แล้วก็ให้มาดูกล้วยนะคะดูสินู่น ออก ออกแล้วค่ะแฟนคลับนะ เราอยู่แบบธรรมชาตินะคะนี่ก็ต้นน้อยนานะคะดูสิคะนี่ นี่ต้นน้อยนานะคะ กินแล้วก็โยนมาละค่ะแล้วก็เกิดเต็มเลยนะคะแฟนคลับนี่แปลงนี้ก็ปลูกผักอยู่นะคะอันนี้ปลูกผักอีเลิศนะคะ แปลงนี้ปลูกผักอีเลิศนะคะนี่เราก็ปลูกกล้วยนะคะดูสิคะ อุดมสมบูรณ์นะคะที่บ้านคุณสมพงษ์สิงห์ทองนี่อุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ก็กล้วยนะ นี่ค่ะกล้วยออกแล้วค่ะ ได้เดี๋ยวได้กินปีกล้วยแล้วนะคะ บ้านสวนเนี่ยฮะได้ยินเสียงนกธรรมชาติไหมคะ แล้วก็นี่แหละพี่นี่คุณสมพงษ์สิงห์ทองก็ปลูก ดอกพุธด้วยนะคะดอกพุธนี่เราเก็บไว้ถวายผ้าหรือมาร้อยพวงมาลัยได้แล้วก็มีต้นหมากด้วยนะคะ ตอนนี้เราเราขายหมากด้วยนะคะลูกละบาทนะคะแฟนคลับคนไหนสนใจคุณสมพงษ์สิงห์ทองก็ทักทายมาได้นะคะ เบอร์มือถือพี่กุ้งก็ได้นะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะใครสนใจที่จะซื้อลูกหมากนะคะขายลูกละบาทนะคะแฟนคลับนะ ขายลูกละบาทแล้วก็จะมีการเพาะขายต้นหมากด้วยนะคะเพราะว่าปลูกหมากสวยงามมากนะคะทำให้บ้านเราดูดีนะคะนี่คือบ้านสวนคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ นี่ค่ะ เราอยู่แบบสบายๆง่ายๆนะคะ ปลูกหมากไว้นะคะถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจต้นหมากเห็นไหมคะเนี่ย ปลูกหมากไว้หน้าบ้านประมาณห้าสิบต้นนะคะนู่นต้นหมากหมากเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุณสมพงษ์สิงห์ทองก็จะเพาะหมากขายด้วยนะคะขายต้นหมากด้วยนะคะถ้าใครสนใจก็ทักทายมานะคะ เราขายลูกละบาทนะคะ นี่ค่ะ ดูต้นหมากนะคะ สวยงดงามนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ อยู่แบบธรรมชาตินะคะแล้วก็อยู่กับพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ด้วยนะคะคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนบายสีแล้ว นี่นะคะ บ้านเราเองนะคะ Welcome welcome ยินดีต้อนรับนะคะ Welcome นี่ค่ะบ้านสวนนะคะ อยู่แบบสบายๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปลูกอดอกบานชื่นนะคะ ดอกบานชื่นนี่ นะคะ ปลูกไม่ยากนะคะแค่บอกวิธีนะคะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านก็รู้แล้วก็เข้าใจแล้วนะคะดูสิคะนี่โอ้โหดูดอกนี่สิ นี่นะคะแล้วก็เราเอาเมล็ดเมล็ดเขาจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างนี้อย่างนี้เป็นเป็น บานชื่นซ้อนนะคะซ้อนเป็นสิบเลยนะคะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โหสิบซ้อนเลยนะคะสีชมพูนี่สวยงามมากนะคะอยู่กับลำต้นนี่เขาจะอยู่ได้นานนะคะ บางคนก็เอาไปปักแจกันในห้องพระก็ได้นะคะไม่ต้องไปซื้อดอกไม้ที่ไหนนะคะเราก็ปลูกเราก็ตัดมาเป็นดอกแจกันได้นะคะแต่ส่วนมากพี่กุ้งก็จะไม่ตัดนะคะแฟนคลับก็จะชื่นชมที่ลำต้นเลยเขาจะอยู่กับเราได้นาน สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะคะ ไม่ค่อยเหี่ยวเฉานะคะ นี่เขาก็จะออกดอกออก บ่อยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันลดน้ำนะคะเช้าเย็นนะคะแล้วก็อยู่ที่แสงแดดเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ดู ให้เห็นเลยความแตกต่างดูโอ้โหสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบดอกไม้นะคะก็เข้ามากดติดตามรับชมได้เลยนะคะปลูกง่ายๆแค่โรยเฉยๆนะคะ นี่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  ตั๊กแตนตั๊กแตนเห็นไหมตั๊กแตน นี่เราอยู่แบบธรรมชาตินะคะนี่ตั๊กแตนตัวน้อยเห็นไหมคะ เนี่ยหาหาดูยากเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะบ้านสวนนะคะ คุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะเป็นแฟนคลับคุณสมพงษ์สิงห์ทองก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ นี่ค่ะดอกไม้สวยๆนะคะ สวยงดงามนะคะ แค่นี้แหละค่ะไม่เกินถ้าเราโรยเมล็ดแล้วนะคะไม่เกินสองสัปดาห์นะคะเขาก็จะเกิด สวยแบบนี้เลยค่ะบางทีก็จะปนแซมมาด้วยดอกดาวเรืองเห็นไหมคะต้นดอกดาวเรืองนี่ก็ปนมานะคะแฟนคลับ มากับดินด้วยนะคะ ใบโหระพานี่ก็เอามาเสียบเลยดูคุณสมพงษ์ คุณสมพงษ์เอาใบโหระพามาเสียบนะคะเกิดแล้วค่ะแฟนคลับดูเห็นไหมแล้วดูรากเขาสิเห็นไหม แค่เราโรยนะคะโรยเมล็ดไม่ต้องฝังนะคะแฟนคลับโรยแค่นี้เขาก็จะเกิดด้วยธรรมชาติเพราะเขาเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็มามองความสวยงามนะคะชีวิตจิตใจเราก็จะเบิกบานนะคะใบเขาก็หนาสวยมากเห็นไหมคะ ดอกบานชื่นนะคะ ใครได้เข้ามาก็จะชื่นอกชื่นใจนะคะ อ่า ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารัก ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคุณสมพงษ์สิงห์ทองในช่องของ YouTube นะคะ แล้วก็จะมีการแนะนำหลายๆอย่างที่มีประโยชน์มีคุณค่านะคะและก็สิ่งสวยงามนะคะ กดไลค์กดชอบได้เลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย